ดีนะ ไม่หยุดกินไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมากคิมชิมให้ Ep4 ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าเราอยากกินหมู
อยากกินหมู
หมูกระทะ
กระทะ <laughs> อยาก
กระทะ
อยากกินหมู
กิน
อยากกิน
กระทะ
ก็ได้กินแล้วนะคะร้าน
หมูกระทะ
ครับ
นี้นะคะ ชื่อร้านโซจูหมูทะนะคะ เราเคยกินแล้วอร่อยมาก
ใช่ อร่อยมากคือหมูเนี่ยดีมากนะครับ
นุ่มมากๆ เขาเรียกว่าหมูโทโร่
ใช่ซูมซูมซูมหน่อยไหมซูมซูม
ซึ่งหมูคือแบบ ไม่เหมือนที่อื่นเลยจริง
เออ
ๆ นี่คือหมูเขาแบบ
เขาคัดมาอย่างดี
ไม่ได้มัน มากไปเนาะแล้วก็
เออ
เป็นเนื้อเนื้อ
ใช่ครับ
อร่อยมาก มาค่ะ
ก็ช่วงนี้อยู่บ้านก็นะสั่งไปทานกันได้นะครับ ง่ายๆเลย
ชอบนะคอนเซ็ปต์คือแบบเหมือนแบบไทยๆแต่ก็เป็นมีความเกาหลีอ่ะ
เออจริง
เออก็คือแบบบ้านๆเนี่ยแหละแต่ว่าใส่ฟิวชั่นเกาหลีเข้าไปด้วย
ครับ งาม
อืม
ไง
อืม
ถึงสวรรค์
สุดยอด
โอเคครับตามไปชิมครับสั่งกันเยอะๆครับ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ตัดมาอีกวันหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้เรามีเมนูจะมานำเสนอนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือไก่ปิ้ง
ครับ
มาเป็นไม้ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว
อืม
หนึบๆอร่อย
ใช่แล้ว ช่ำๆเลย
ใช่ ร้านเนี้ยชอบตรงที่แบบ คือน้ำฉ่ำมาก
น้ำเยอะมากนะครับ
เนี่ย คือใครที่ชอบแบบ เหมือนสมัยตอนเด็กๆนะเอาข้าวเหนียวอ่ะ
เอาข้าวเหนียวแล้วก็
มาจิ้มน้ำในหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอร่อย
จิ้มในถุง แล้วก็ข้าวเปล่า ให้ดูชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้านทีมไก่ไทยแลนด์นะคะ
ไออ๋อจี
เข้าไปดูนี่คือ IG ทีมไก่ไทยแลนด์นะคะ
ครับ
ก็ จะมีไก่ปิ้ง นะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เนื้อฉ่ำมาก
ใช่ไหม
ฉ่ำมาก
แล้วไม่ใช่ไก่แบบชิ้นเล็กๆนะจริงๆคือชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
เต็มคำ
ซอสของเขาคือกลมกล่อมมาก
ต้องข้าวเหนียวจิ้มน้ำ เอาน้ำพริกมาแกะเลยไหม
ส่วนใครที่ชอบกินอะไรแบบ มีรสเผ็ดเข้ามาหน่อย อย่างเช่นพี่หมากแล้วจะขาด
น้ำพริกไม่ได้นะครับผม
น้ำพริกไม่ได้
หากินตลอดนะครับอันนี้คือน้ำพริกกากหมูเจียว
ของพี่ปู
ใช่
พี่ปูปริศนาของเราเนี่ยเหรอ
ถูกต้องครับ
เขามีพริกด้วยนี่
ครับ ใช่พริกทอดของเขาก็อร่อยมากเหมือนกัน
พริกทอดอร่อยมาก
ใช่ ปลานี้นะครับselected by ปูนะครับก็เขียนตรงตัวไปเลยนะครับผม
ๆนี่ กรอบมาก
ดีครับ เข้ากันเป็นอย่างดี เราลืมบอกว่าร้านค้าไหนดูอยู่นะครับไม่ต้องไปฝากใน IG ที่อันเก่าแล้วนะฝากอันใหม่ล่าสุดได้ทุกอันนะครับเราก็จะไปกดดูอันใหม่ล่าสุดทุกอันนะครับ
ค่ะ
ใต้คลิปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราคงทำกันต่อเนื่องนะครับ จนกว่าเราจะทำไม่ไหวนะครับจนกว่าตัวจะแตกนะครับผม มาต่อกันที่ร้านนี้ครับ
เป็นร้านซีฟู้ดค่ะซึ่งเราอ่ะยังไม่เคยรีวิวร้านซีฟู้ดเลยแต่ร้านเนี้ยมันเด็ดจริงๆอะค่ะเพราะว่ามีทั้งปูดองน้ำปลานะคะ
ครับ
แล้วก็มีแบบแซลมอนนะคะ
มีกุ้งอย่างนี้นะครับแล้วก็กุ้งดองแบบเกาหลีก็มีอันนี้ก็ดองแบบเกาหลี
อืม ใช่ แบบเกาหลีค่ะคือร้านนี้เลยนะคะ
นะ ครับ
DF Babe Food นะคะ
จริงๆเขามีสองแบบก็คือแบบ
มีสองแบบ
ซีฟู้ดแล้วก็แบบ ใส่ปลาร้านะครับ
อ่า ชอบปลาร้า
มา ช่ำๆ หรือเอาไหน
เราชอบ เอาวันไหนล่ะเขากินไหนได้ก็กินนี่แหละ
เขากุ้งแล้วกัน ลองกุ้งดอง เกาหลี
ชอบปลาร้าชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นปลาร้ามากเลยอะ
แล้วก็มีแบบกระเทียม
กุ้งแบบเกาหลีใช่ไหมอันนี้คือเกาหลีแต่จิ้มกับน้ำกับปลาร้า
เกาหลีปะ จิ้มกับปลาร้า
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม ดีเวอร์
ดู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  ดูดูดู
อืม ดีไหมดีเหรอ อันนี้ก็ดีมากมันหวานฉ่ำมากเลยอ่ะแซลมอนอ่ะ
เต็มคำอ่ะ รสชาติคือแบบอย่างเงี้ย
เหรอ
อร่อยมากเลยชิมแซลมอนหน่อย
น่ากินมากเลยอ่ะแซลมอนหวานเจี๊ยบเลยอ่ะบีม
ขอลองแบบ
หวานแบบอร่อยเลย
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เด็ดนะ อืม เป็นละ เป็นจริง
เป็นจริงๆ <laughs> ไปสั่ง
วันนี้คือ น้ำยูสุ
ยูสุ
ยูสุ honey ค่ะ
ครับ
ชื่อว่ายูสุโนะ
ยูสุโนะ
ยูสุโนะ
โนะ
จริงๆเขามีหลายอย่างมากเขามีร้านกาแฟด้วย
อ๋อแต่วันนี้เราจะมาชิมอันนี้ต่างกันยังไง
อ่ะอีชิมาไหน ก็อันนี้เป็น original แล้วก็มีhoney ยูสุ
อ๋องั้นแกะ เบียวฮันนี่เขาเอา
อ่ะ
original
อืม หอมยูสุมาก
จริงอันนี้ก็ยูสุเหมือนกัน
คือยูสุเลยอ่ะบางที่ที่เราสั่งมาบางทีมันไม่ได้กลิ่นยูสุนะ
เป็นยูสุแบบกลิ่นอย่างอื่นอ่ะ
มันจะเป็นแบบ ส้มส้มมะนาวมะนาวแต่อันเนี้ยคือยูสุจริงๆอ่ะชิมสิ
ชิม
อืม original ก็อร่อย
โอ้โหดี
ชอบตรงนี้เขามีเปลือกยูสุข้างในด้วยอ่ะ
ให้เคี้ยวเล่น
ดีมากเลยอ่ะ
ให้เคี้ยวเล่นครับผมก็ใครที่อยู่บ้านนะ ดูหนังดูอะไรไปสั่งอันนี้มาชิมรับรองว่าสดชื่นแน่นอน สายขนมปัง
โชกุปันนะคะอันนี้เป็นโชกุปันแบบ
ครับ
raisin เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกเกด
ลูกเกดนะคะ ซึ่งร้านชื่อว่าโดมิดูอันนี้เราก็สั่งมาเพราะว่าเรามาสายขนมปังเนาะ
ใช่
<laughs> นี่
สายขนมปัง
ร้านเขานะคะ
สายแป้งนะครับนี่ก้อนขนาดนี้
โดมิดู
ขออนุญาตนะ จะฉีกแล้วนะ
ฉีกเลย
คือไส้เขา
เป็น raisin
อ๋อเป็นลูกเกด
อู้นุ่มมากเลยอ่ะอุ้ย
กินเปล่าๆได้เลยนะ
อุ้ย ฮะ
กินเปล่าได้เลย
อืม อืมอร่อย
อร่อยหรือว่าถ้าใครแบบชอบ
อุ้ยนุ่มมาก
จะทาแยมหรือว่าจะเอาไปปิ้งก่อนก็ได้ เนาะแล้วก็เอามีดเฉือนๆเฉือนๆหั่นเฮ้ยอร่อย
มาต่อกันที่ร้าน
ย่าคำ
คือเป็นเมี่ยง
เป็นเมี่ยงคำนะครับผม
ใช่อะค่ะ ซึ่งร้านนี้เจ๋งมากเพราะว่าเขามีเป็นแบบเป็นคำๆมาให้เลย
เป็นสำเร็จมาแล้ว
ใช่คือไม่ต้องมานั่งทำเอง
ใช่หรือว่าถ้าใครอยากมีพิธีรีตรองหน่อยนะครับก็สั่งเป็นเซตแบบนี้ก็คือเขาจะแยกมาให้ทุกอย่างแล้วก็คือแกะแกะแล้วก็เอามาห่อเอง
หรือ ใช่แล้วค่ะ
แต่สำหรับสาย รวดเร็วอย่างเราเนี่ยชอบแบบนี้
ใช่ เรากินไปแล้วนะเอาจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบอร่อยมากๆก็เลยอยากจะรีวิวให้ด้วยเพราะว่ามันเจ๋งมากๆเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ครับ อ่ะ
มันพอดีคำมากๆเลยใช่
นี่
เราชอบมากๆเลยเพราะว่าอร่อยอ่ะ
ใช่
อืม อร่อยมากอ่ะ
ใช่ เขาแยกพริกมาให้ด้วยเอาใครที่เนี่ย
อืม
ไม่กินเผ็ดไม่ได้ก็แยกมาให้ถ้าใครที่อยากกินเผ็ดก็เทใส่ปากตามเลย
แล้วเขาก็มี
อร่อยจริงๆ
น้ำพริกด้วยน้ำพริกมะขาม
ลองเข้าไปดูกันนะ
อร่อยจริงๆนะคะ
อร่อยอร่อยก็ยังคงเป็นเมี่ยงครับผมแต่ว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ
อีกร้านหนึ่ง
คือช่วงนี้เนี่ยอยากกินเมี่ยง <laughs> ก็เลยสั่งมานะครับผมร้านนี้ชื่อว่าเมี่ยงคำคุณนายครับนี
มีไอจีไหมคะร้านนี้
่ IG ก็เมี่ยงคำคุณนายเลย
อืม
เมี่ยงคำ MIANGKAMKUNNAI นะครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นแบบ ต้อง handmade นะคะ
นี่ทำเป็น
นี่ต้องทำอย่างอุ้ยอุ้ย ไม่น่าพูด ต้องใส่ทุกอย่างเข้าไป
ใส่ทุกอย่างครับใส่พริกด้วย
ไม่เอาไม่กินพริก เขาชอบกินมะพร้าวกับเมี่ยงมากๆเลยอ่ะ คือรู้สึกแบบมันคือ the best
กินกับหมากได้ไหม หรือต้องกินกับเมี่ยง
ค่ะ
ใส่เข้าไปทุกอย่าง น้ำจิ้ม
อืม อืม
เป็นไง
อืม
น้ำจิ้ม
อร่อย จะมีความแบบ กลมกล่อมของทั้งกุ้งแห้งนะคะ น้ำจิ้มของเขาก็คือเด็ดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบหนืดมากๆอะมันเป็นแบบน้ำๆนิดหน่อยคือ
วิอร่อย
ไม่ได้แบบหวานนำอะเนาะ อร่อยเลย
รู้แล้วเพราะว่า เราใส่สิ่งที่เราอยากกินเข้าไปได้ตามใจชอบไงเมี่ยงคำคุณนายอร่อยอร่อยอร่อย
หมากคิมชิมให้แล้ว ไม่หยุดกินไม่ได้อะ
ใครที่ อยากฝากร้านนะครับก็สามารถฝากได้เลยนะครับใต้IG ของเราอันนี้เลย
อืม
ก็อย่างที่เคยบอกไปก็คืออยากจะช่วยให้ได้มากที่สุดนะทุกๆร้านนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็พูดเหมือนเดิมแหละเนาะก็สู้ๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับเจอกัน EP หน้าเจอกันครับบาย
สู้ๆค่ะ